สวัสดีครับกับผมนาย Thanayut Wongsikun นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ชั้นปีที่สอง วันนี้เราก็อยู่ที่วัดพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ หรือเรียกอีกชื่อวัดพระใหญ่อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอำนาจเจริญครับ หลังจากที่เราเดินเข้ามาถึงบริเวณวัดนะครับ เราก็จะทำการคัดกรองโควิด สิบเก้า แล้วก็บูชาดอกไม้เพื่อไปสักการะบูชาองค์พระมงคลมิ่งเมืองนะครับ พระมงคลมิ่งเมืองประดิษฐานอยู่ที่เขาดานพระบาท ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด เป็นพระพุทธรูปคอนกรีตเสริมเหล็ก ประดับกระเบื้องโมเสกสีทองทั้งองค์ มีขนาดหน้าตักกว้าง สิบเอ็ด เมตร มีความสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร สร้างขึ้นโดยความร่วมมือของประชาชนและส่วนราชการในจังหวัดอุบลราชธานี เดิม จังหวัดอำนาจเจริญเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี บริเวณเขาดานพระบาท มีหลักฐานว่าเป็นพื้นที่ศาสนสถานมากกว่า สองพัน ปี เนื่องจากมีการขุดพบพระพุทธรูป หินทรายสีแดงสององค์ เป็นศิลปะทวาราวดี ซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่ด้านหลังพระมงคลมิ่งเมือง โดยพระพุทธรูปสององค์ดังกล่าว มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระขี้ร้าย หรือพระระหาย ซึ่งแปลว่าไม่สวย ไม่งาม ตามพุทธลักษณะ เมื่อเสร็จสิ้นฤดูกาลทำนาปลูกข้าว ชาวอำนาจเจริญจะมีการจัดงานบุญประเพณี งานบุญประจำปี ซึ่งงานบุญส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับศาสนา และจารีตประเพณีเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นงานบุญคูณลาน บุญข้าวจี่ บุญข้าวประดับดิน บุญผะเหวด เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจหลังตรากตรำเหน็ดเหนื่อยจากการทำนาปลูกข้าวมาหลายเดือน และเป็นการเสริมการท่องเที่ยวสร้างรายได้เข้าท้องถิ่นอีกด้วย โดยเฉพาะในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม วันมาฆบูชาของทุกปี ชาวอำนาจเจริญทุกภาคส่วนจะร่วมกันจัดงานประเพณีนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง ขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปได้มากราบไหว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว